15-20 ปีเนี่ยสภาพก็ยังเหมือนใหม่อยู่
ใช่ค่ะ
เราก็จะมีช่องแสงที่เป็น double volume เหมือนเป็น signature ของ Theroommaker อยู่แล้วทนทานกว่า ยืดหยุ่นกว่า
ค่ะใช่ค่ะ สามารถใช้ได้กับ Mood and Tone เราพยายามที่จะคัดสรรให้เหมาะกับเทรนด์ปัจจุบันมากที่สุด เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพไม่ต้องกังวล อยู่กันได้ยาวๆ
บ้านเนี่ยมันจะสวยได้เนี่ยพื้นฐานแรกเนี่ยต้องมีพื้นที่ดีก่อน หลังจากที่ผมนะครับต่อสู้ฝ่าฟันกับบ้านมัทฉะมานะครับเป็นระยะเวลากว่าหลายเดือนนะครับตอนนี้บ้านอาจจะไม่ได้สวยขนาดนี้นะครับถ้าไม่ได้มีคนสวยคนนี้ที่อยู่ข้างๆผมนะครับคุณกิ่งจากแบรนด์ Adler Flooring นั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับเราเห็นการติดตั้งไปแล้วเนาะเราเห็นหลักการในการเลือกไปแล้วแล้วเราเห็นสเปซไปแล้วแต่แน่นอนนะครับว่าบ้านเนี่ยมันจะสวยได้เนี่ยพื้นฐานแรกเนี่ยต้องมีพื้นที่ดีก่อนและวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดหูเปิดตาเพื่อนๆกันนะครับว่าปกติในการเลือกใช้พื้นบริเวณห้องนอนพื้นที่พักผ่อนเราจะไล่ไปเลยว่าในเจนก่อนๆเราจะรู้จักอะไรนะเมื่อก่อนจะเป็นอะไรนะครับลามิเนต
ใช่ค่ะ อ่าใช่
หนาๆหน่อย
ใช่ค่ะยุคแรกๆเลย
หนาๆหน่อยแล้วก็แบบ โดนน้ำหน่อยก็จะแบบว่าบวมเขาเรียกว่าผ่านกาลเวลาผ่านยุคผ่านสมัยมา
บวม ค่ะ ใช่
อ่ะพอ
ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา
พัฒนาไปเรื่อยๆช่วงยุคโควิด
ค่ะ
เราก็จะรู้จักกับพื้นอะไร SPC
SPC ใช่มาก่อนโควิดแป๊บหนึ่ง
นะครับก็ มันจะมีส่วนผสมของอะไรนะครับ SPC
ส่วนผสมหลักมันจะเป็นหิน
ซึ่งก็จะได้ feeling ของลายไม้ทั้ง Adler Flooring ก็มีถูกไหมครับเนาะแล้วก็จะได้ความแบบว่าแข็งมีความทนทานคราวนี้เราจะมาเลือกใช้ตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเราเรียกกลุ่มพื้นชนิดนี้ว่า
ใช่ค่ะ
LVT
ใช่ค่ะ
Luxury Vinyl Tile นั่นเองนะครับคราวนี้เพื่อให้สมกับคำว่าเป็น
ค่ะ
Luxury เราจะได้มิติแบบไหนแล้วก็ตัวสินค้าแล้วเนี่ยเราเลือกใช้แบบไหนนะครับ
ค่ะ โครงสร้างหลักๆคือ PVC นะคะซึ่งก็จะมีความยืดหยุ่นตัวสูงนะคะ
PVC โอเค เรา
จะสามารถใช้ในลักษณะงานทั้งหนักทั้งเบาได้หมด
รู้อยู่เนาะ
จะเหมาะกับทุกประเภทงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยสำนักงานโชว์รูม
อ๋อ โอเค
หรืองานต่างๆร้านค้าอะไรได้หมด
ร้านค้าอะไรต่าง
เพราะว่าด้วยวัสดุอะค่ะมันจะมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นอาจจะต่างจาก
ๆอ่าฮะ จ้ะ
SPC นิดนึง ส่วนผสมหลักมันเป็นหิน
อ๋อ SPC ก็น่าจะแข็งกระด้างกว่า
แข็งกระด้าง แล้วก็ถ้าเกิดใช้งานหนักโอกาสที่จะแคร็กโอกาสที่จะเปราะ
อ๋อตรงรอยต่ออะไรต่างๆแต่วันนี้เรามาพูดถึงกลุ่ม
ใช่ค่ะ
LVT
ค่ะ
คราวนี้ก็คือเป็นการที่ว่าแบบเอาชัวร์เลย
ค่ะ
นะครับทนทานกว่ายืดหยุ่นกว่า
ค่ะใช่ค่ะ ถ้าอย่างตัว LVT ตัวนี้ค่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าอาจจะเตรียมพื้นได้ไม่ร้อย
ครับ
มีคลื่นมีอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
คือวัสดุยังมีการห้อยตัว เพราะฉะนั้นเวลามันห้อยตัวแนบลงไปกับพื้นเนี่ยค่ะ
อืม
เวลาเดินก็จะไม่เกิดเสียง ก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการเดินแล้วยวบยาบเกิดเสียงในระยะต้นๆ
อ๋อ โอเค
ค่ะ เพราะมันจะมีการทิ้งตัวของวัสดุ
สามารถไปเลือกเอาพื้นที่หน้างานพื้นที่บ้านของคุณปัญหาและอุปสรรคของบ้านคุณ
ค่ะ
แล้วก็ลองไปพิจารณาเอาในตัวกลุ่ม LVT อะครับเห็นว่าในตัว layer ของเขาเนี่ยก็จะมีการคิดขึ้นมาทำหน้าที่แตกต่างกันถูกไหมครับอันนี้คือตัวนี้เนาะอันนี้คือตัวนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องอย่างตัว ใช่ค่ะอย่างตัวที่เราใช้ด้านบนเนี่ยค่ะตัวนี้จะมีโครงสร้างชั้น
ครับ
layer 6 layer ก็จะมี
โอเค
backing นะคะใช่ค่ะจะมี
backing คือตัวนี้
backing แล้วก็ตัวเนื้อวัสดุก็จะตัวเป็นตัวใช่
มีคอ
LVT
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยเสริมไฟเบอร์กลาสด้วยจะเป็นตะข่ายไฟเบอร์กลาสนะคะเพื่อช่วยในเรื่องของการยืดหดตัวความแข็งแรง
โอ้ โอเค โอเคช่วยยึดประสานมันนั่นเองเนาะ
นะคะทำให้ว่า ใช่ทำให้วัสดุมีความแข็งแรง
ครับ
ลดปัญหาที่จะเกิดในอนาคตได้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ชั้นต่อไปก็คือจะเป็นชั้นฟิล์มที่เราเห็นกันเนี่ยแหละ
เลือกสีได้เลยแน่นอน Adler Flooring ทำมาเป็น10 ปีแบบนี้นะครับก็คิดค้นมองหาลวดลายมาเหมาะกับคนทำบ้านอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับว่าจะเป็นแบบไหนบ้างนะครับก็ลายประมาณนี้พักแจกวับแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวไป
ค่ะ ได้ได้
layer ต่อไปอันนี้พื้นที่เราเลือกคือเป็นรุ่นไหนนะครับ
ได้ค่ะ เป็นรุ่น AC4 ค่ะจะเป็นสีนี้ตัว B97 จะเป็นสียอดฮิตของเราเลย
นี่ แน่นอนเวลาที่เราเลือกใช้กับบ้านเนี่ยครับเราอยากจะให้บ้านเนี่ยมันอยู่ไปอีกหลายยุคหลายสมัย
ค่ะ
ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมไอ้บ้าน Roommaker มักจะใช้สีที่มันยอดฮิตเพราะว่ามันน่าจะแต่งแล้วรอดรุ่นนี้เดี๋ยวเราขึ้นโค้ดขึ้นรหัสไว้ให้เนาะนะครับแต่ผมว่าสีอื่นก็น่าสนใจเนาะ
ค่ะ จริงๆสีในพวงค่ะสามารถใช้ได้กับ Mood and Tone ทุกตัวเลยนะคะเราพยายามที่จะคัดสรรให้เหมาะกับเทรนด์ปัจจุบันมากที่สุด
ครับ ถ้าอย่างนี้สมมติว่าถ้าไม่ได้มีดีไซเนอร์เหมือน
ค่ะ
Roommaker ล่ะถ้าเป็นคนทางบ้านล่ะส่ง reference ให้ Adler Flooring ดูแล้ว Adler Flooring สามารถเทียบ
ค่ะ
match สีให้ได้ใช่ไหมครับ
เทียบได้ค่ะเราก็จะมีผลงานมีรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งให้ดูว่าปูสีนี้จะเป็นสไตล์นี้ปูสีนี้จะเป็นแบบนี้ให้ลูกค้าพิจารณาอีกทีหนึ่ง
โอเค เพราะที่ผมบอกไปในช่วงต้นว่าแบบถ้าเราไม่ได้คุณกิ่งนี่เราก็ปวดหัวเหมือนกันเพราะว่ามันมีการส่งปรึกษาแล้วแบบทาง Adler น่ารักมากในการที่ว่าเฮ้ยคุณเลือกสีนี้เหรอแล้วลองดูกลางคืนหรือยังกลางวันแบบนี้คือเขาจะมีตัวอย่างส่งมาให้เราว่าแบบอ่ะกลางคืนสีประมาณนี้นะกลางวันสีแบบนี้นะเอ๊ะไฟใช้เป็นแบบไหนไฟใช้เป็นแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
daylight หรือเป็น warm light อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มิติของ
ค่ะ
feeling ของพื้นมีหลากหลายอารมณ์อันนี้ซึ่งก็ช่วยให้เราแบบว่า
ค่ะ
mix and match ได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับมาอ่ะคราวนี้ความสวยน่าจะหายห่วงแล้ว layer ต่อมาล่ะ
ค่ะ
นะครับอ่ะ
layer ต่อมาชั้น wear layer
ผิวหน้าไหมพวกอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ ป้องกันการสึกหรอ
โอเค
อย่างเช่นการขัดถูพื้นนะคะหรือว่าการเดินอย่างเงี้ยไม่ให้มันไปถึงชั้นฟิล์ม
ครับ อ่ะ อันนี้หมดหรือยัง6ชั้น
แล้วก็เหลืออีกชั้นหนึ่งค่ะก็จะเป็น
อ่ะฮะเป็นชั้นไหนครับ
UV coating
อ๋อผิวหน้าอีก
ใช่ค่ะเขาก็จะเคลือบ
โอเค
UV coating เพราะว่าอย่างบางทีมีแสงสาดหรืออะไรที่มุมที่ว่าอาจจะไม่ได้มีม่านบังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช่ไม่ทำให้สีซีดจาง
ครับ ใกล้หน้าต่าง โอเคซึ่งผมเชื่อว่านะครับเมื่อกี้เราพูดเรื่องแสงแดดเนาะแสงแดดเนี่ยมันมาจากทุกทิศทุกทางเราอยากจะให้พื้นเนี่ยมันมีความสวยสมบูรณ์แบบเนี้ยไปสักประมาณเท่าไหร่ดี10
ค่ะ
ปีขึ้นไปแต่ผมทดลองใช้เขาเรียกว่าตัวกลุ่มพื้น LVT มาตั้งนมนานแล้วแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าประมาณแบบ
ค่ะ
15-20 ปีเนี่ยสภาพก็ยังเหมือนใหม่อยู่
ใช่ค่ะ
นะครับเนาะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอะไร 1. การใช้งาน
ใช่ค่ะ
คุณใช้งานหนักแค่ไหน มีการแบบใช้สารเคมีอะไรเยอะแยะมากมายไหมหรือว่าวางข้าวของเครื่องไม้ที่มันจะหนักเกินไปหรือเปล่าสรุป
ค่ะ
LVT ตอนนี้เรามีกี่ขนาดมีกี่สเปคครับ
ค่ะรุ่น LVT อะค่ะก็จะมีอยู่2รุ่น
2รุ่น
นะคะก็จะมีรุ่นปูกาวกับคลิกล็อกคลิกล็อกก็คือจะเป็นชั้นที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน
ครับ รุ่นที่เราใช้ โอเคความหนาล่ะครับมันมีความหนาแตกต่างกันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ แตกต่างกันค่ะอย่างถ้าเป็นปูกาวใน3 มิล
โอเคอันนี้ก็คือเป็นราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายสุด
ใช่ค่ะ
เนาะโอเค
อย่างถ้าเป็นที่เราปูอยู่เนี่ยจะเป็น4 มิลเป็นระบบคลิกล็อก
ตัวนี้เลยก็คือ4มิล
ใช่ค่ะจริงๆคุณสมบัติวัสดุ material สเปคเดียวกันแต่ต่างกันที่ฟังก์ชันถ้า
แล้วก็จะมีตัวเขี้ยวล็อก
ใช่ค่ะ
เข้าหากันด้วยสิ่งที่ผมนั่งคุยตรงนี้คือสิ่งที่ผมถามก่อนมาติดตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจกันว่าเอ้ยทำไมเราต้องมานั่งคุยกับทางแบรนด์เขาแล้วแบรนด์เขามี
ค่ะ
insight อะไรแบบไหนเพราะจริงๆเนี่ยเวลาเราใช้งานกับบ้านเนี่ยเราไม่รู้ว่าบ้านเราเนี่ยมีปัญหาแบบไหนบ้างวางเฟอร์นิเจอร์แบบไหนใช้งานหนักแบบไหนจริงๆเนี่ยไอ้ที่ผมถามทางคุณกิ่งไปเนี่ยสามารถสอบถามกับแบรนด์
ค่ะ
Adler Flooring ได้เลยเนาะ
ถามได้เลยค่ะ
คุณจะได้พื้นสวยๆแบบนี้แหละทาง Adler Flooring เนี่ยเขามาดูแลให้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงจบงานเลยไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาสอบถามถามงบประมาณ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถามวิธีการติดตั้งนัดคิวอะไรต่างๆการสำรวจเนาะแล้วก็รวมถึงส่งทีมที่มาปูติดตั้งอันนี้ก็ต้องขอชมว่าทีมเนี่ยตามภาพที่เพื่อนๆเห็นเลยคือปูเร็วมากมีการเก็บงานที่เนียบเลยนะครับได้งานที่สีสม่ำเสมอกันไม่ได้มีปัญหาว่าช่างเข้ามาในบ้านแล้วแบบมีฟ้องงานมาเก็บงานภายหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หายห่วงเรื่องนี้ได้อันนี้
ค่ะ
Theroommaker ใช้งานจริงให้ดูกับบ้านแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆจาก
ค่ะ
Adler Flooring นะครับก็จริงๆติดต่อเข้าไปได้เลยเพราะผมเชื่อว่าก็จะเจอคุณกิ่งนี่แหละคล้ายๆผมนะครับก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ลองไปดูนะครับตามพิกัดต่างๆที่เราขึ้นไว้ทั้งเบอร์โทรเว็บไซต์แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ
ค่ะ
Adler Flooring นะครับโอเคเรารู้ถึงคุณสมบัติดีๆของพื้นแล้วเดี๋ยวเรามาจบดีไซน์กันดีกว่าว่าพื้นที่พักผ่อนของบ้านมัทฉะเฮาส์นะครับในบริเวณชั้น2เนี่ยเราจะมีถึง2ห้องนอนเนาะแล้วก็เป็นห้องนอนที่เราทำเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
master bed เลยแต่คราวนี้พื้นที่ในการดีไซน์เราอันเนี้ยเราอยู่ในห้องนอนที่เป็นห้องนอนที่1ลักษณะของแปลนห้องเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็จะมีความยาวทอดลงมาเราก็จะได้เห็นถึงความสวยงามของพื้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าอันเนี้ยความแคบของห้องอ่ะมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางเดินตรงนี้มันน้อยใช่ไหมครับแต่แม้ทางเดินไปเตียงมันน้อยแต่พื้นที่ข้างเตียงอ่ะกลับเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาเราวางเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นว่าตรงนี้เราวางเป็นโต๊ะแต่งหน้าเราจะแบบมีการขยับเลื่อนเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยแบบนี้นะครับ
อืมค่ะ
กลุ่มพื้นที่มีความทนทานหน่อยเนี่ยก็จะค่อนข้างตอบโจทย์กว่าจริงๆของ Adler เนี่ยเดี๋ยวนี้มีตัวรุ่นขายดีที่เป็นตัว Herringbone ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นตัวกั้งปลา
นะครับ แต่นี้ทำไมเราเลือกที่เป็นปูตรงมาเพราะหนึ่งก็คือว่ามันสามารถกลมกลืนไปกับห้องได้ง่ายใครที่ชอบความเรียบๆอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งผนังเนี่ยเยอะแล้ว
อืมค่ะ
นะครับเราไม่อยากจะมาแบบถักอะไรตรงพื้นไปอีกเยอะแยะวุ่นวายอะไรเงี้ยเขาก็ลองเลือก
ค่ะ
option เป็นแบบปูตรงก็ได้
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะพื้นเนี่ยก็จะไหลทอดยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมี ช่องแสงที่เป็น double volume เหมือนเป็น signature ของ Theroommaker อยู่แล้วในการที่ว่า
ค่ะ
renovate บ้านเราอยากจะดึงแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านเยอะๆนะครับแต่เราจะได้เห็นถึง
ค่ะ
space ที่มันสว่างขึ้นโปร่งขึ้นนะครับแล้วก็ใครหลายคนถ้าห่วงเรื่อง UV ตัวนี้ก็จะมี UV coating เคลือบพื้นไว้ให้พื้นเนี่ยจะได้ไม่เปลี่ยนสีได้ง่ายไม่เปลี่ยนสภาพได้ง่ายนั่นเอง
อืม ถูกต้องค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นห้องนอนที่1นะครับเดี๋ยวเราไปดูในอีกหนึ่งห้องนอนกันเนาะต่อมาพอออกจากห้องนอนอ่ะจะมีคำว่าโถง foyer แจกจ่ายไปตามห้องต่างๆหน่อยซึ่งอันนี้จะมาพูดถึงตัวจบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะเห็นถึงการตัวจบฉากที่บันไดนะครับแล้วก็ในบริเวณช่องแสงอะไรแบบนี้จะมีสีเนี่ยที่ใกล้เคียงกับตัวชิ้นงานพื้นเลย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวจบที่เป็นบัวพื้นด้วยนะครับก็จะเป็นสีที่เทียบเคียงกันได้เลยอีกหนึ่งห้องนอนนะครับก็จะทอดยาวมาถึงตรงนี้นะครับนี่จริงๆอ่ะเรามองเป็นห้องเนี่ยที่มีขนาดตารางเมตรเท่ากันแต่ห้องนู้นอาจจะมีความแคบและลึกกว่าห้องนี้จะมีความสมมาตรมากกว่าก็พื้นที่ในการเดินจะเยอะกว่าฉะนั้นคุณลองจินตนาการภาพดูว่าทำไมเนี่ยเราถึงแนะนำให้ลงทุนกับพื้นเพราะว่าพื้นน่ะมันเห็นด้วยสายตาเราเนี่ยเผลอๆใหญ่กว่าเตียงด้วยซ้ำนี่เตียงขนาด6ฟุตเนี่ยยังเด่นสู้พื้นไม่ได้เลยเป็นการ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
mix and match สีด้วยเพราะว่าในบ้านหนึ่งหลังนะครับเราจะใช้ไม้ให้มีไม้หลักและไม้รองเช่นในการเลือกเนี่ยเราอยากจะให้พื้นเป็นหลักก่อนนะครับเลือกเบสพื้นดีๆเลยว่าลงทุนกับมันหน่อยพวกประตูเอยพวก built-in อื่นๆเอยพวกวัสดุตกแต่งผนังเอยเนี่ยเรามาใช้เป็นตัวเสริม
ค่ะ
นะครับมันก็จะสามารถในการตกแต่งห้องได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นซึ่งบ้านหลังนี้นะครับจริงๆ Theroommaker เนี่ยเบาแรงไปเยอะขอบคุณคุณกิ่งมาก
จริงๆสีอะค่ะที่ช่วยให้ออกมาสวยงามอะค่ะ
โอเค
ก็น่าจะมีผลเยอะจริงๆเราปรึกษากันแล้วเนอะเรื่องสีก็แนะนำเสนอเป็นสีนี้เพราะว่าเป็นสียอดนิยมด้วย
ใช่ใช่ นะครับ อ๋อนะครับก็
ค่ะขายดีตลอดกาล
แล้วก็ไปกับวัสดุอะไรเนี่ยก็รอดไม่ว่าจะเป็นประตูเอยวงกบไม้เอยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการต้องมาตกแต่งผนังให้ผนังเนี่ยมันเด่นอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเลือกพื้นที่มันมีความแบบรู้สึก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
homey รู้สึกอบอุ่นแล้วก็
ค่ะ
mood and tone ของสีไม้เนี่ยไปด้วยกันกับวัสดุตกแต่งอื่นๆได้
ค่ะ
นะครับก็เป็นเกร็ดไอเดียให้เพื่อนๆด้วยนะครับว่าในการเลือกพื้นเนี่ยมันอยู่กับบ้านเราไปอีกยาวเนาะแล้วก็เลือกถึงเรื่องคุณภาพด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างปกติอะค่ะเราก็รู้กันอยู่เนอะไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนพื้นบ่อยๆหรอก
ถูกต้อง
อย่างวัสดุของเราอะค่ะพรีเมียมเลยนะคะจะได้การรับรองจากสากลทั้งในและนอกประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยไม่ต้องกังวลอยู่กันได้ยาว
อืม อืมฮึ ครับ ใครที่มองหาพื้นดีๆแบบนี้อยู่ก็ปรึกษา Adler ได้เลยนะครับหรือว่าดูคลิปของ
ๆค่ะ
Theroommaker อยู่และโดน Theroommaker ป้ายยาเนาะนะครับไปใช้ผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
Adler Flooring ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอาจจะเป็น SPC อาจจะเป็น LVT ปูกาวหรืออาจจะลองขยับงบประมาณมาหน่อยเป็นประเภท
ค่ะ
LVT แบบคลิกล็อกแบบนี้นะครับก็ลองปรึกษาแบรนด์
ค่ะ
Adler ได้นะครับ